ครับสวัสดีครับ อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel ครับ ครับวันนี้ก็วันที่ 21 กรกฎาคม 2566 ครับ ครับเดี๋ยววันนี้มาดูข่าวครับ ข่าววันนี้ก็ได้23 วันแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยมาดูครับ23 วันครับข่าวครับ เช้านี้ฝนตกครับ หลายวันครับที่ฝนไม่ตกใส่ครับเดี๋ยวเมื่อเช้านี้ฝนตกครับวันนี้เย็นๆครับเลยมาเดินเล่นตรงนาครับ มาดูบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ อยู่เลาะบ้านนี่แหละครับไม่ <laughs> ไกลจากบ้านนะครับติดบ้านนี่แหละครับ ตรงหน้าติดบ้านครับ มาเดินดูเขาจากนี้ครับ23 วันครับมะลิ105ครับ แต่ปีนี้แรงครับ <laughs> ไม่มีฝนเลยครับ พอดีเมื่อเช้านี้ฝนตกมาครับ พอเย็นๆครับ ก็ไม่ถึงกับแรงหรอกครับแต่ว่า ก็ทำให้ข้าวเขาเย็นนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันครับไปครับ ครับนี่ครับเขาครับ23 วันนะครับ เนื้อดินผมก็ปลูกแตงไทยครับ ก็มีลูกอยู่แล้วครับแตงไทยแต่ลูกไม่ใหญ่ เพราะว่าแรงนะครับฝนไม่ตก นะครับ ฝนไม่ตกใส่เกาะครับ ข้าวโพดก็จะงามอยู่ครับถ้ามีฝน ถ้าฝนไม่ตกเขาก็เลยเหี่ยว นี่ก็สดใสแล้วครับวันนี้ครับ วันนี้สดใสแล้วครับ นี่ครับเขา23 วันก็ สูงหลายคันแล้วนะครับ สูงมันคืบเลยครับ ต่อผมนะครับผมปล่อย เดี๋ยวเขาก็ไปกินเขาก็บ้านนั่นแหละครับเขาไม่ออกมาหยุดเล่นอยู่ตรงหน้านี่ครับ หลบนกปลาอยู่นี่ ครับ ตัวเขา มีนกป่าดาตัวหนึ่ง อยู่กับเขาครับ ไปครับเดี๋ยวดูเขาต่อนะครับ ข้าวงามดีเลยครับช่วงนี้ ถ้ามีฝนตกลงมาก็จะงามเรื่อยๆไป แต่ถ้าไม่มีฝนก็เหี่ยวคือเก่าเลยครับ เมื่อเช้านี้มีฝนตกมาก็สดชื่น แถวนี้เป็นป่ายาขนครับเดี๋ยวมาทำครับไม่มีน้ำมีอะไรค่อยมาทำ ครับ ยาขนก็หลัดดีดี ไม่อยากนะครับเดี๋ยวมาทำก็ละ มีละยาขน นี่ครับอีกวิ่งหนึ่งครับ ครับตรงนี้สวยงาม ตะวันในห่างๆขนาดนี้พอดีครับเขา แต่ส่วนมากมันหวานหางไม่ได้ครับมันถี่ เกินไปครับครับ ทีแบบนี้ไม่ดี ผมไม่ชอบที เขา ห่างๆถึงจะได้ผล เดี๋ยววันไหนทีก็ต้องถอน ออกครับ ถอนออกรอไปปัก วันอื่นนะครับ ครับนี่ครับ ได้ผลมาก็ยังชั่วอยู่แล้วครับ รถอื่นอยู่ เดี๋ยวอยู่ ปีกายนี่ถ้าเป็นปีกายเนี่ยเป็นน้ำเต็มเลยครับ น้ำแล้วก็ปีนี้ แรงมาครับ ไม่มีที่ท่า ก็จะมีน้ำ ครับเขา ทีมาก ตรงนี้ผมหว่านไว้เพื่อถอนนะครับนี่ เขาก็เลยที คักๆเลยล่ะครับนี่ หว่านไว้เพื่อถอน เพื่อปักดำหมดอื่น ครับเดี๋ยวไปดูฝั่งหนองครับฝั่งหนองครับสองบิ่งครับ หนองนี่ไม่มีอะไรแล้วครับมีแต่หญ้า เขาไม่มีแล้วก็ไม่ได้เขาหรอก พวกนี้ก็หว่านก่อน หญ้างามมากปีนี้ ครับนี่ครับข้าวครับ โดนฝนแล้วคอยชั่วอยู่แล้วครับ สวยงามอยู่ครับ นี่ครับ ไปดูดูครับว่าจะมีฝนตกอีกไหมครับ ตอนนี้ฝนก็ไปหายเมื่อละ เมฆหมอกก็ไปหายเมื่อละครับเมื่อเช้านี่ครึ้มครับ ครับแจ้งเมื่อละครับ ไม่รู้จะตกออกมาให้อีกเมื่อไรครับแต่ตกมาแค่นี้ก็พอเย็นๆเลยนะครับ เดี๋ยวคอยดูต่อไปครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆเลยครับ ฝนจะช่วยไหมครับปีนี้ครับ ฝนป่าจะเป็นไงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ มารับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ